ครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องประสบการณ์กุมารดำนะครับย้อนไปเมื่อตอนเด็กนะครับ ตอนนั้นที่หลังจากได้ทำการทดสอบนะครับที่พระอาจารย์ได้ทดสอบแล้วว่าเรามีความกลัว มากแค่ไหนนะครับแกก็เลยหยิบยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งให้นะครับว่าให้เลือกเอาว่าจะชอบ กุมารหรือว่าหุ่นพยนต์หรือว่าควายธนูนะครับแกเริ่มหยิบยื่นในสิ่งที่เป็นไสยศาสตร์มาให้เหมือนกับว่า เเริ่มให้เราเรียนรู้นะครับในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาตินะครับก็คือวิชาไสยศาสตร์นั่นเองนะครับ ท่านก็เลยให้เลือกนะครับตอนนั้นนะครับมันเป็นหนังสือนะครับตอนนั้นการจะเช่าบูชาอะไรนั้นสื่อ ก็จะดูจากหนังสือนะครับหนังสือนโมตอนนั้นเป็นหนังสือนโมนะครับเป็น คล้ายๆกับหนังสือพระเครื่องทั่วไปนะครับมันก็จะมีพระอาจารย์หรือพระเกจินะครับหรืออาจารย์ฆราวาสต่างๆนะครับเขาก็จะไปลงนะครับสื่อก็จะไปลงว่าอาจารย์นี้ พรรษานี้นะครับสร้างอะไรนะครับ มีพุทธคุณยังไงก็จะอธิบายไปหมดเลยแล้วก็ประสบการณ์รวมถึงวิธีใช้ด้วยนะครับ ก็จะ ให้พวกผมได้อ่านแล้วก็ได้ศึกษาได้รู้ดูนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนะครับหรือว่าวิชาไสยศาสตร์นั้นมันมีอยู่จริงนะครับ ท่านก็เลยให้เลือกเอานะครับว่าจะ เลี้ยงอะไรนะครับ ท่านก็เลยให้เลือกระหว่างกุมารดำแล้วก็กุมารทองนะครับแล้วก็ลักยมอื่นๆนะครับแล้วก็หุ่นพยนต์รวมถึงวัวควายธนูนะครับ ผมกับเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับก็ เลือกเอาเป็น กุมารดำนะ กุมารดำนี้เช่ามาจากวัดกระโจมทองนะครับหลวงพ่อบุญส่งนะครับหรือหลวงปู่บุญส่งนะปัจจุบันนี้ท่านก็ได้มรณภาพแล้วนะครับอยู่อำเภออินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นกุมารดำนะครับรุ่นแรกเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับตามรูปเลยที่ผมขึ้นให้ดูนะครับประสบการณ์เอามาครั้งแรกนะครับก็คือเอามาบูชาแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่นะครับเจ้าทางนะครับว่าขออนุญาตนำกุมารเข้ามาในวัดนะครับเพราะผมพักอยู่ในวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเยอะนะครับ ผมก็ทำการจุดธูปสิบหกดอกนะครับบอกนะครับเจ้าที่เจ้าทางตามที่อาจารย์บอกหรือว่าใบฝอยที่เขาแนะนำมานะครับ ผมลืมบอกไปว่าใน กุมารที่เขาส่งไปรษณีย์มาสมัยนั้นยังเป็นไปรษณีย์อยู่นะครับยังไม่มีเคอรี่หรือแฟลชหรือบริษัทขนส่งอื่นๆที่เยอะแยะมากมายในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีใบใบกล้วยตานีนะครับ ในใบนั้นเขาบอกว่าใบกล้วยตานีนั้นก็คือนางตานีจะคอยดูแลหรือว่าเลี้ยงดูกุมารดำอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เอาน้ำแดงให้เอาขนมให้นะครับแล้วก็ไข่ต้มนะครับแล้วก็ข้าวปากหม้อนะครับวิธีที่เขาจะขั้นแรกที่เราจะอัญเชิญกุมารดำเข้ามานะครับแล้วก็บอกกล่าวเขานะครับบางตำราก็ให้ตั้งชื่อนะครับแต่ว่าของผมไม่ได้ตั้งนะเรียกสั้นๆก็คือเจ้าดำนะครับ เอามาวันแรกก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับก็เลี้ยงด้วยกันกับเพื่อนนะครับนอนอยู่กุฏิหลังเดียวกันกับเพื่อนนะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับ ก็หลายวันผ่านไปนะครับพอดี แม่ของเพื่อนนะครับที่เป็นเด็กวัดด้วยกันนะเขามาเก็บข้าวโพดนะครับมันถึงฤดูการเก็บข้าวโพดพอดีนะครับ เขาก็เลยมาฝากน้องไว้นะครับฝากน้องตัวเล็กน่าจะประมาณ สองขวบนะครับแล้วก็มานอนเปเอาไว้นอนที่ในห้องกุฏิผมมาแหละ ผมก็เลยออกไปเล่นกันกับเพื่อนนะครับออกไปไม่ไกลเพราะว่าจะต้องเฝ้าน้องด้วยนะครับออกไปเล่นนะสักพักหนึ่งนะพอออกมานะครับน้องที่นอนอยู่เปนะครับร้องไห้นะครับ เราก็วิ่งเข้าไปดูนึกว่าอะไรกัดเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าวัดที่ผมอยู่นั้นเป็นวัดป่านะครับพระเป็นสายธรรมยุทธ์นะครับ จะเคร่งในด้าน รักษาศีลแล้วก็การปฏิบัตินะครับ ก็ไปดูนะครับน้องก็ร้องไห้นะครับก็ไปดูแล้วไม่มีอะไรกัดเขานะครับไม่มีอะไรนะไม่รู้ว่าเขาร้องไห้เพราะอะไรนะครับ ผมก็ ยังไม่เชื่อนะครับว่าจะเป็นอิทธิฤทธิ์กุมารดำที่เลี้ยงอยู่นะครับอาจจะเป็นเหตุผลบังเอิญก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อยากนะครับ แม้เห็นอยู่ต่อหน้านะครับผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ จากนั้นก็มาโอ้โอ้น้องให้นอนนะครับแล้วก็ไกวเปนะครับ ไกวเปเสร็จเขาก็หลับนะก็หลับปกติแล้วเราก็ออกมาเล่นกันเหมือนเดิมนะครับ อ่าพอออกมาเล่นได้สักพักหนึ่งน้องก็ ร้องไห้อีกนะครับร้องไห้นะครับ แล้วทีนี้ก็ผมก็ลองดูนะครับว่ารอบนี้รอบที่สองแล้วนะเขาร้องไห้นะครับผมก็เลยลองอธิษฐานดูนะครับว่าถ้าเป็นฝีมือของกุมารดำนะครับ ถ้ามีตัวตนจริงนะครับก็คือว่าอย่าทำให้น้องร้องไห้อีกนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า กุมารนั้นมีตัวตนจริงๆนะครับ ก็โอน้องอีกนะครับ พอโอน้องเสร็จก็ให้เขานอนหลับไปนะครับพอเขาหลับไปพวกผมก็ออกมาเล่นกันนะครับจากนั้นก็ไม่ร้องไห้เลยนะครับเขาไม่ร้องไห้เลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะครับกุมารดำของหลวงพ่อบุญส่งวัดกระโจมทองนะครับรุ่นแรกนะครับ ครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ผมได้เห็นกับตาตัวเองนะครับก็ประมาณสักตีสี่พวกผมตื่นนะครับเด็กวัดสมัยนั้นก็คือว่าจะต้อง ทำวัดเช้านะครับเหมือนกับพระนะครับแต่ว่าแยกไปสวด แยกไปสวดผมจะไปสวดมนต์ เช้าเย็นนะกับเพื่อนก็ตื่นตีสี่พร้อมกับพระเลยนะครับพอตื่นตีสี่สวดมนต์เสร็จปุ๊บนะครับตีห้านะครับก็จุดตะเกียงตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับจุดตะเกียง เพื่อที่จะไปถูศาลานะครับถูศาลาแล้วก็เตรียม จานพวกถ้วยพวกอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเช้าเนี่ยตอนเช้าพระก็จะไปบิณฑบาตนะครับพอไปบิณฑบาตเสร็จกลับมาก็จะได้ใช้ถ้วยใช้จานนะครับแล้วก็อาสนะตรงนั้นเราก็ต้องไปปูไปดูแลนะครับไปปัดกวาดเช็ดถูนะครับนั่นก็คือหน้าที่ของเด็กวัดของผมในสมัยนั้นนะครับ พอดีผมออกจากห้องมาก่อนนะครับผมบอกให้เพื่อนผมนะครับไอ้กิ่งนะครับมึงล็อกประตูด้วยนะ เดี๋ยวกูออกไปรออยู่ที่ศาลานะครับตอนผมยืนบอกเขาเสร็จนะครับก็ ผมเห็นเด็กเนี่ย ตัวดำๆนะครับผมจุกนะครับมีแต่ว่าเสื้อผ้าไม่ใส่นะครับมีกำไลข้อเท้านะครับแล้วก็ข้อข้อมือนะครับแล้วก็มีกำไลตรงสีทองไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งออกมานะครับวิ่งฝ่าออกจาก กำแพงกำแพงห้องนะทะลุออกมาเลยนะครับแล้วก็วิ่งหายไปต่อหน้าต่อตาผมนะครับผมก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ตกใจแบบกลัวนะคือแบบว่าเฮ้ย มันมันมีอยู่จริงนะครับเรื่องแบบนี้นะครับคือผมประสบด้วยตัวเองนะครับผมที่ผมเอามาเล่านะครับ บางทีนะครับตั้งแต่เอามาเล่านะครับแล้วก็ก่อนที่ก่อนที่จะนำกุมารมานะครับก็ไม่มีอะไรก็ปกตินะครับจนกระทั่งนับตั้งแต่เอาเขามาเลี้ยงอยู่ที่วัดนะครับมาอยู่ด้วยนะครับ พระลูกวัดนะครับคนก็เจอนะครับเจอว่ามีเด็กมาวิ่งเล่นตอนกลางคืนนะแกก็ได้ไปบอกนะครับว่า ให้กลับบ้านไปได้แล้วมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับมันดึกดื่นแล้วมันที่วัดนะวันมืดวันค่ำแกจะไปบอกเพราะว่าแกไม่รู้ว่าสิ่งที่แกเห็นนั้นเป็นกุมารแกนึกว่าเด็กชาวบ้านทั่วไปนะครับแกก็ได้หวังดีนะพอเดินไปก็ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น นั่นก็คือประสบการณ์เรื่องเล่านะกุมารดำที่ผมนำมาเลี้ยงนะครับ กุมารดำของหลวงพ่อบุญส่งนี่ก็จะผสมกับเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับแล้วก็ตรงกลางนั้นก็จะปิดแผ่นทองนะครับแล้วก็ตรงที่กระหม่อมนั้นจะเจิมเป็นแป้งสีขาวนะครับ ผมก็เลี้ยงมาหลายปีนะครับ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมก็ พอเริ่มเลี้ยงกุมารเยอะขึ้นนะครับส่วนมากผมจะชอบกุมารดำนะครับกุมารอื่นๆผมก็มีเหมือนกันก็ไปบูชามาเรื่อยๆหลายอาจารย์นะครับของหลวงปู่หงพรหมปัญโยวัดสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นี่ผมก็บูชามานะครับหลวงปู่หงนะครับถ้าใครเล่นสายนี้ก็คงจะรู้จักดีนะครับว่าหลวงปู่หงเป็นพระเกจิยังไงนะครับก็สายเขมรสายไอ้อะไรอะแถวสุรินทร์แถวโซนนู้นนะครับแล้วก็ เป็นกุมารดำวัดขวางก็มีที่ผมไปบูชามานะครับ ประสบการณ์นั้นมันก็จะมีหลายเคสมากนะครับ บางทีไปไปอยู่บ้านนะครับผมเอาไปไว้ที่บ้านนะแต่คนอื่นเขาเห็นนะคนอื่นเขาจะเห็นบ่อยมากนะครับบ้านข้างบ้านเขามาขอเก็บผักนะครับใบชะพูก็จะไปแกงใส่หอยนะครับ วันนั้นพวกผมไม่อยู่บ้านนะครับไม่อยู่บ้านไป ไปต่างหมู่บ้านนะครับไป ไปหาญาตินะครับ เขาไปขอนะครับเขาบอกว่าเขาทำการขอนะครับว่าขอใบชะพูหน่อยนะครับตามภาษาคนบ้านนอกกันแล้วมันก็ไม่หวงกันอยู่แล้วพวกพืชผักสวนครัวนะครับก็ให้กันโดยที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อสักบาทเดียวนะครับ แกก็เห็นแล้วบ้านมันมืดนะครับแกก็ได้ไปเก็บนะครับไปเก็บใบชะพูนะครับ อยู่ๆนะครับพอแกเก็บไปนะแกได้ยินเสียงเด็กวิ่งกันอยู่บนบ้านนะครับวิ่งกันอยู่บนบ้านนะครับ แกก็ ไม่ได้ตกใจกลัวอะไรแกก็คงจะคิดว่าจะกลับมาแล้วหรือเปล่านะครับแกก็เก็บผักของแกไปนะครับ สักพักหนึ่งนะครับแกก็ได้ยินได้เห็นแสงแสงตะเกียงนะครับอยู่บนบ้านนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะครับ ตะเกียงไม่ได้จุดทิ้งไว้เลยนะครับก็คือว่าไปบ้านบ้านญาตินะครับตั้งแต่ ตอนเช้าแล้วนะครับไม่มีใครอยู่บ้านเลยทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนนะครับเพราะว่าจะกลับมาประมาณอีกสองวันนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าตอนนั้นไปทำอะไรนะครับมันนานมากแล้วตั้งแต่เป็นเด็กนะครับแต่จำในเหตุการณ์นี้ได้นะครับ แกก็เลยเก็บผักเสร็จนะครับได้ยินเสียงเด็กวิ่งแล้วเล่นกันนะครับแกก็ว่าไอ้เด็กในบ้านหลังเนี่ยมันมีแค่น้องชายผมคนเดียวนะครับ มีแค่น้องชายผมคนเดียวแกก็เลย เข้าไปใต้ถุนบ้านผมนะครับบ้านของคนอีสานนะครับก็คือว่าแผ่นกระดานนะครับจะไม่ปิดมิดชิดนะจะเว้นช่องไว้นะเป็นช่องลมนะครับแกก็ได้ไปส่องดูนะครับส่องดูส่องดูแล้วก็เงยหน้าขึ้นดูนะครับตรงช่องลมแกเห็นเด็กนะครับสี่ห้าคนนะครับกำลังเล่นกันอยู่นะครับเล่นกระต่ายขาเดียวนะครับหรือก็วิ่งไล่จับกันนะกระต่ายขาเดียวขยเยกขยเยกขยเยกไปแล้วก็ยังกำลังสนุกสนานกันเลยนะครับแต่ด้วยความที่แกแปลกตาก็คือว่าการแต่งกายของเขานะครับจะเป็นชุดไทยโบราณนะครับนุ่งโจงกระเบนน่ารักนะครับไว้ผมจุกนะครับ ไว้ผมจุกแกก็ตกใจนะครับแกก็รีบกลับบ้านของแกไปนะครับพอหลังจากนั้นมานะครับแกก็มาเล่าให้ฟังว่าเอาผีมาเลี้ยงที่บ้านเหรอว่าอย่างเงี้ยคือเขาเรียกไม่เป็นไงเขานึกว่าผีนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับกุมารของหลวงพ่อบุญส่งแล้วก็สำนักอื่นที่ผมเอามานะเป็นสายขาวนะครับคือสร้างด้วยอาการสามสิบสองแล้วก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะครับ ปลุกเสกด้วยอาการสามสิบสองนะครับที่พระเกจิที่มี วิชานะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับอีกเคสเคสหนึ่งนะครับและมีจนผมย้ายมาอยู่ที่อยุธยานะครับผมก็มีกุมารอยู่ประมาณตอนนั้นห้าตัวนะครับห้าตัวห้าตนนะครับทั้งกุมารดำแล้วก็กุมารทองนะครับ ซึ่ง ผมไปบูชามานะครับก็เอาไปไว้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งนะครับที่ พระนครศรีอยุธยานะครับตอนนั้นเป็นเป็นหมู่บ้านหันตาวิลล่านะครับ ตอนนั้นผมไปประกอบอาชีพขายของอยู่นะครับคนในบ้านทั้งหลังก็คือว่าก็ไปขายของกันหมดเลยตลาดนัดนะครับพอดีมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนของผมนะครับเขาว่าอยากจะมากินเหล้าด้วยกันกับผมนะครับเดี๋ยวเขาว่าเขาไปรอให้ ระหว่างรอเนี่ยคือตลาดกว่าจะเลิกก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับคือว่าเขาไม่รอนะครับเขาจะไปรอที่บ้านดีกว่า ผมก็เลยบอกว่าที่บ้านนะไม่ได้ล็อกประตูไว้หรอกนะครับเพราะว่าไม่มีของมีค่าอะไรอยากจะเข้าไปก็เข้าเพราะว่าอีกอย่างมียามเฝ้าด้วยนะครับ เขาก็ไปรอนะครับ บ้านที่ผมเช่าอยู่นะครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับ แล้วก็เขาก็ไปนะครับพอไปถึงเขาโทรมานะครับสักพักเขาโทรมาเขาบอกว่า ไหนบอกว่าบ้านไม่มีใครอยู่ไง บอกงี้ผมก็เลยว่าไม่มีใครอยู่จริงๆนะก็ยังไม่มีใครกลับจากตลาดนัดนะครับตอนตอนที่เวลาที่เขาจะไปรอที่บ้านมันก็ประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับซึ่งตลาด ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนั้นมันก็ยังไม่วายนะกว่าจะวายก็สามทุ่มกว่านะครับตลาดทั่วๆไปนะครับในเมืองนะครับประมาณนี้นะครับเขาก็โทรมาถามว่าไหนบอกว่าไม่มีคนอยู่นะครับเห็นมีคนเปิดไฟแล้วก็ทำความสะอาดอยู่นะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันไม่มีใครอยู่จริงๆนะครับเข้าไปเถอะบอกเนี้ยแล้วทีนี้ก็วางโทรศัพท์ไปนะครับพอวางโทรศัพท์ไป สักพักหนึ่งโทรมาอีกนะครับโทรมาอีกเขาบอกว่าไหนว่าบ้านไม่ล็อกไง มันมีคนล็อกประตูบ้านนะครับ ล็อกประตูบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงคนอยู่บนบ้านนะครับ แต่ว่าตะโกนเท่าไหร่นะครับก็ไม่มีใครลงมาเปิดประตูให้นะครับนะมันก็เป็นเรื่องแปลกเขาก็เลยว่างั้นกู กลับ ไปรอ รอกลับไปพร้อมกับมึงดีกว่าแกขอขี่รถมอไซค์จากบ้านที่เช่าอยู่นะครับมาหาผมที่ตลาดนัดนะครับ ผมก็เลยบอกว่าไปเถอะไปนั่งรอเถอะไม่เป็นไรหรอกมันไม่มีใครอยู่หรอกแต่ผมก็เอะใจแล้วว่าพวกนี้ต้องเจออะไรแน่เลยนะครับแต่ผมก็ ยังไม่แน่ใจเออยังไม่เชื่อนะครับว่าจะเป็นฝีมือของกุมารหรือเปล่านะครับ จนเพื่อนผมทนคำลบเล้าของผมไม่ได้นะครับก็เลยต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับพอกลับไปรอบนี้นะครับคือประตูนะครับล็อกอยู่นะครับแต่ประตูรั้วหน้าบ้านนั้นก็คือไม่ได้ล็อกนะครับแต่ประตูในบ้านเนี่ยก็คือล็อกไว้นะครับทีนี้เขาก็เลย ปีนนะครับใช้การปีนนะครับปีนขึ้นไปบนบ้านเลยนะครับตรงระเบียงนะครับเพราะมันเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับเขาบอกว่า ไอ้ตอนที่มันกลับมาเล่าให้ฟังนะครับมันบอกว่ามันไปเจอเด็กนะครับตัวดำๆนะครับ แล้วก็เด็กตัวสีทองอะไรของมันมันก็ว่าไปนะครับเจอแต่ว่าไอ้ตัวสีดำนั้นถีบมันลงมานะครับถีบมันตกบ้านนะครับตกระเบียงลงมานะครับดีที่มันไม่แขนขาหักนะครับ แล้วมันก็บิดมอไซค์มาหาผมที่ตลาดนัดนะครับมันบอกว่ากูไม่ไปแล้วนะครับไม่รู้ใครอยู่บ้านบ้างเดี๋ยวบ้านไม่มีคนอยู่บ้างเดี๋ยวบอกว่าไม่มีคนอยู่แต่พอไปแล้วก็มีคนอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าบ้านไม่ล็อกแต่ไปมีคนล็อกนะครับสุดท้ายแล้วก็ไปเจอเด็กจริงๆนะครับ แล้วผมก็ บอกมันว่างั้นไปพิสูจน์ด้วยกันพอมันไม่มีใครอยู่จริงๆนะครับ พอมันผมตลาดเลิกนะครับผมก็พามันไปบ้านนะครับไปบ้านเสร็จ ก็ไม่มีใครอยู่จริงๆนะครับมันก็งงอยู่นะครับ อันนี้ก็คืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกเคสเคสหนึ่งนะครับผมอยู่ที่เดิมนะบ้านหลังเดิมเป็นทาวน์เฮาส์นะครับผมซื้อไวตามิลมาหนึ่งขวด แล้วก็เป็นขวดแก้วนะไวตามิลหนึ่งขวด น้ำแดงหนึ่งขวดนะครับ เอาไปวางไว้นะครับที่ห้องนะครับ แล้วก็จุดธูปบอกเขานะครับว่าให้มากินนมแล้วก็กินน้ำแดง นะครับแล้วก็ออกขนมอีกนะครับเล็กๆน้อยๆให้เขากิน นะครับแล้วผมก็นั่งคุยกันนะครับธูปยังไม่ทันจะหมดดอกเลยเชื่อไหมครับว่าไอ้ขวดนม ตกลงมาแล้วก็กลิ้งมาถึงผมเลยนะครับทั้งๆที่มันไม่มีลมนะขวดไวตามิลนะครับ ตกลงมาจากหิ้งนะครับตกลงมาเลยนะครับหนูก็ไม่มีนะครับ หนูก็มีเพราะว่าหิ้งหิ้งไม่อยู่สูงมากอยู่ต่ำๆประมาณเออเลย หัวเข่ามาหน่อยเนี่ยนะครับผมก็เอาวางไว้นะครับแล้วก็ให้กินและหลังจากนั้นมันก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งลงมานะครับเพื่อนผมที่อยู่ด้วยกันวงแตกเลยนะครับเขากลัวนะครับ นั่นก็อีกเป็นอีกเคสเคสหนึ่งนะ ย้อนกลับไปนะครับที่เมืองกาญอีกหนึ่งอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ น้องชายผมนะครับเขาเป็นเด็กอยู่นะครับเขาค่อนข้างที่จะสื่อในสิ่งพวกที่มองไม่เห็นตัวนั้น ได้บ่อยนะครับผมเอาไปเลี้ยงนะครับเอาไปเลี้ยงไว้นะครับแล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งแม่เขาบอกน้องผมนะครับน้องชายว่า ไปอาบน้ำได้แล้วมันจะค่ำนะครับเพราะว่าอยู่บ้านป่าเมืองดอยนั้นก็ต้องสี่ห้าโมงนี่ก็ต้องทำอะไรให้แล้วเสร็จกินข้าวก็ต้องกินแต่วันนะครับ อาบน้ำก็ต้องอาบแต่วันคือทำอะไรให้แล้วเสร็จก็ให้แล้วเสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเพราะมันจะมืดนะพอมันมืดแล้วมันใช้ตะเกียงมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะไฟฟ้าไม่มีใช้ นะครับ น้องก็ไม่ยอมไปนั่งที่หัวบันไดนะครับนั่งที่หัวบันไดก็ไม่ยอมไปสักทีจนแม่ตวาด ว่าทำไมมึงไม่ยอมไปอาบน้ำสักทีว่างี้ถ้ามึงไม่ไปเดี๋ยวกูจะตีมึงนะแกว่าอย่างนี้นะครับ น้องชายผมก็ได้ตอบว่าอาบน้ำยังไม่ได้หรอกให้พี่อาบน้ำก่อนเพราะว่าพี่กำลังอาบน้ำอยู่นะครับพวกผมก็หันไปดูที่อาบน้ำนะครับก็ไม่มีใครอาบน้ำนะครับซึ่งน้องผมมันเห็นนะครับ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเราไป พาแม่แม่พาน้องชายผมนะตอนนั้นผมไม่อยู่ด้วยผมไปผมอยู่วัดนะครับ พาไปดูหนังนะครับที่บ้านญาตินะครับใช้เครื่องปั่นไฟนะครับมันไม่มีไฟฟ้าใช้ใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็ตอนนั้นสมัยนั้นยังเป็นวิดีโออยู่เลยนะครับดูวิดีโอ ดูภาพยนตร์ดูหนังอะไรก็ต้องใช้วิดีโอด้วยการไปเช่าหรือไปซื้อมานะครับเป็นวิดีโอ แล้วก็ ไม่รู้เขาหายไปไหนน้องชายผมนะครับเล่นๆอยู่ดีๆแม่ก็ดูละครอยู่นะครับ เขาก็หายไปนะครับจนสักพักหนึ่งแม่แกเอะใจว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องผมนะครับ เขาก็เลยตามหานะครับก็ไม่เจอนะครับตอนนั้นเป็นเวลากลางคืนด้วยนะครับ จนสุดท้ายแม่ก็เลยตามมาที่บ้านนะครับพอตามมาที่บ้านแม่ได้ยินเสียงน้องชายผมนะไม่รู้คุยอยู่กับใครนะครับแม่ก็เลยค่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะครับมาดูนะครับมาดูแล้วก็ตะเกียงนะก็ติดนะครับตะเกียงนั้นก็คือจุดตะเกียงไว้ด้วยนะครับจุดตะเกียงไว้แล้วก็แม่ก็แอบมองดูนะครับเห็นน้องผมกำลังเล่นรถอยู่นะรถมันมันพอส่งรถไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมรถมันลากมาเองของมันนะครับมันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับพอตอนโตนะครับน้องเอ่อผมก็เลยไปถามน้องว่าที่หายไปในวันนั้นน่ะ เอ่อใครพามาซึ่งหนทางจากบ้านญาติมาถึงบ้านตัวเองเนี่ยมันก็มืดนะครับ มืดมากแล้วก็เปี่ยวเด็กขนาดนั้นมันคงเดินมาไม่ถูกหรอก น้องผมบอกว่ามีคนพามาเป็นพี่ ตัวสีดำๆก็ว่าอย่างนี้นะครับนุ่งโจงกระเบนไว้ผมจุกนะครับแล้วก็เล่นกับเขานะครับแล้วก็จูงมือพาเขามาที่บ้านเขาบอกอย่างนี้นะครับนั่นก็ จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับก็คือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาด้วยตัวเองแล้วก็ประสบการณ์ทั้งคนข้างบ้านแล้วก็คนในครอบครัวนะครับส่วนตำราการสร้างนั้นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับบางทีนั้นบางอาจารย์ก็ก็ใช้ศพนะครับศพเด็ก โดยการที่ไปขุดนะครับให้ไปคนเดียวนะครับไปคนเดียวแล้วก็ขุดศพเด็กนั้นขึ้นมาแล้วก็ให้กั้นใจนะครับเอากัดนิ้วก้อยของเขานะครับข้อที่สองนะครับกัดให้ขาดนะครับแล้วก็เป็นการเรียกให้เขามาปกปักรักษาเรานั่นก็คือกรรมวิธีอีกแบบหนึ่ง บางตำราก็ใช้ชิ้นส่วนเด็กนะครับไปผสมนะครับในการสร้างนะครับ ก็เป็นวิธีการสร้างของแต่ละอาจารย์นั้นก็จะไม่เหมือนกันที่แตกต่างออกไปนะครับบางอาจารย์ก็แรงบางอาจารย์ก็เฮี้ยนนะครับก็ขึ้นอยู่กับจิตของผู้สร้างเหมือนกันนะครับ มันมีอยู่อีกเคสเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสที่ทำให้ผมนั้น เชื่อสนิทเลยนะครับว่าสิ่งที่ กุมารนั้นมาบอกผมนะเป็นเรื่องจริงนะครับเขามาเข้าฝันผมนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมมีแฟนนะครับผมคบกับแฟนผมนะครับแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมต้องได้ห่างกับแฟนอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับห่างกับแฟนนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมไปต่างจังหวัดหรือว่าไป หาแม่หรือไม่สบายอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นผมไปไหนนะครับแต่ผมจำได้ว่าผมไม่ได้อยู่กับแฟนผมนะครับ ผมฝันเห็นเด็กนะครับ สี่ห้าตนนะครับกุมารนั่นแหละนะครับมาบอกนะครับว่าพ่อมาดูนี่เขาเรียกผมว่าพ่อนะมาดูนี่แล้วเขาก็ทำภาพให้ดูนะครับ เขาทำภาพให้ดูนะภาพที่เห็นก็คือแฟนของผมนะครับ กับเพื่อนผมที่เป็นผู้ชายด้วยกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอา มาประจานนะครับแต่มันเป็นประสบการณ์นะครับ ก็คือว่าแฟนผมนะครับนอกใจผมแล้วก็ไปมีอะไรกับเพื่อนของผมนะครับที่ เขาแอบคบกันนะครับ จนผมกลับไปนะครับจนผมสะดุ้งตื่นนะครับแล้วก็ผมก็ ถึงเวลาผมก็กลับไปที่บ้านนะครับไปกลับไปที่บ้านที่อยุธยานะครับ แล้วทีนี้ก็ผมก็ถามเขาเขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วนะครับ ผมถามเขาเขาก็ไม่ตอบนะครับไม่ยอมรับเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนผมพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ด้วยการไม่อยู่บ้านนะครับแกล้งบอกว่าไปบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับแต่ผมไม่ได้ไปนะครับผมไปหลบอยู่บ้านเพื่อนนะครับ จนผมนะครับย้อนกลับมาดูนะครับเขามีอะไรกันจริงๆนะครับผมก็เสียใจอยู่ตอนนั้นนะครับแต่ว่าที่ผมเอามาเล่าให้ฟังผมไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสในเรื่องความอกหักหรือว่าความเสียใจนะครับผมไปโฟกัสที่เรื่องกุมารดำมากกว่านะครับเพราะมันผ่านมาแล้วนะครับคนมันไม่ดีนะครับ เราก็เออ อย่าไปแคร์นะครับก็แค่นั้นนะครับมันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อนะครับ แต่มันก็เหลือเชื่อนะครับซึ่งมันตรงกับตามที่น้องกุมารนั้นบอกนะครับนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่กุมารที่ผมเลี้ยงนะครับปัจจุบันกุมารนั้นก็ผมเอาไปไว้ที่บ้านแม่แล้วนะครับแม่ก็ ฝันเห็นนะครับบ่อยนะครับบางคนแถวข้างบ้านก็มีคำล่ำลือนะครับว่าเห็นเด็กบ้างได้ยินเสียงคนวิ่งบนบ้านบ้างนะครับข้างบ้านนั้นจะได้ยินประจำนะครับจนเขารู้นะครับว่าเขาก็เลยไม่กลัวก็มองเป็นเรื่องปกติไปนะครับแรกๆเขาก็กลัวอยู่นะครับยังมีการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ขาดบางทีก็มาบอกหวยแม่ผมเหมือนกันแม่ผมก็ถูกนะครับ แต่การเลี้ยงกุมารนะที่อาจารย์ผมบอกเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องกินน้ำแดงตลอดแกให้ดูเด็กเป็นตัวอย่างเด็กหรือคนเราๆเนี่ยมันกินอะไรก็ให้กินสิ่งนั้นกินขนมกินข้าวกินอะไรนะครับเพราะว่าสมัยนั้นน้ำแดงมันไม่มีนะครับ คนยุคก่อนเขาก็บอกต่อๆกันมานะครับจนถึงอาจารย์ผมอาจารย์ผมก็ได้บอกว่าให้เอาข้าวเลี้ยงเอาขนมเลี้ยงปกติทั่วไปนั่นแหละไม่ต้องว่าจะต้องเป็นน้ำแดงนะครับเหมือนเราให้คิดง่ายๆนะครับ ถ้าเรากินแต่น้ำแดงอยู่ทุกวันทุกวันเราเบื่อไหมมันก็เบื่อนะครับฉะนั้นแล้วให้ดูเด็กเป็นหลักนะครับเด็กกินอะไรก็ให้กินตามนั้นนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งของ กุมารดำแล้วก็กุมารสำนักอื่นๆนะครับที่ผมได้ไปบูชามานะครับบ้านใครเลี้ยงบ้างครับมีไหม นะครับไปหามาเลี้ยงนะครับถ้าชอบสายนี้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าฟังฟังไว้นะครับฟังหูไว้หูจริงไม่จริงนั่นก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับคนที่ประสบนะครับ บางคนอาจจะเลี้ยงไว้นะครับแต่ว่าเขาประสบด้วยตัวเองนะครับเขาไม่กล้าที่จะบอกให้คนอื่นฟังนะเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่เพ้อเจ้อมากกว่านะครับ แม้กระทั่งบางครั้งบางทีนะครับเพื่อนมานอนอยู่ด้วยเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกนะครับไม่ใช่ว่าลืมหรอกคือบางทีเราก็อยากจะพิสูจน์ว่ามันจะจริงไหมถ้าเกิดว่าเราไม่บอกกล่าวเนี่ยปกติอาจารย์ก็จะบอกกล่าวด้วยนะว่าคนในบ้านมีกี่คนมีใครบ้างนะครับเขาจะได้รู้แล้วก็จะไม่ได้ไปกวนนะครับ แม้กระทั่งคนนอกที่เขามาพักนะครับว่าจะเป็นญาติเป็นเพื่อนเราเราก็ต้องบอกเขาว่าวันนี้มีใครเข้ามาพักในบ้านนะก็ต้องบอกว่าอย่าไปกวนนะครับ ของผมนี่ผมก็บอกนะครับบอกอยู่นะครับแต่ด้วยความซนของเด็กนะครับกุมารมันก็จะเหมือนเด็กทั่วๆไปนะครับจะมีอุปนิสัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ของผมนี่น่าจะดื้อนะครับบอกแล้วนะครับก็คนที่มานอนด้วยบางทีกรี๊ดตอนกลางคืนก็มีนะครับ บางทีเขามากับแฟนเขาอย่างเงี้ยบางที ลุงกับป้ามาก็ต้อง ตะโกนนะครับกรีดร้องตอนกลางคืนด้วยความกลัวและตกใจ บางทีว่าดึงขานะครับมาดึงขาก็มีนะครับเห็นเด็กมานั่งค่อมมาแย่เล่นอย่างเงี้ยเขาจะมาเล่นมากวนอย่างเงี้ยนะครับขนาดบอกบางทีบอกอยู่ สามสี่ รอบนะ ถึงหยุดนะครับเขาจะสนนะครับขนาดบอกแล้วนะครับเขาก็ยังไปกวนนะครับ ซึ่งญาติมานอนพักที่บ้านแล้วก็จะเจอบ่อยนะครับแม้กระทั่งเด็กนะเด็กประจำเลย ทีนี้ก็ลักยมนะครับลักยมของหลวงพ่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับตามตำราเกจิของผู้นี้นะครับก็คือว่า คนสมัยเก่าเนี่ยจิตเขาถึงนะครับเขาสามารถใช้กุมารหรือว่าใช้ลักยมที่เขา ปลุกเสกนะครับให้มาบีบมานวดขาแทนได้หมดนะครับแล้วก็สามารถส่งไปดู ไอ้ข้างหน้านะครับหรือว่าไปส่งไปดูอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะไปดูนะครับว่าไปเจอไหมอะไรยังไงไหมแล้วถึงถึงขั้นกับ ใช้กันอย่างนี้ก็มีนะครับแต่ว่าต้องจิตถึงจริงๆนะครับ ที่จำได้ก็จะมีสำนักที่ดังๆนะครับก็คือหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อ หลวงหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับปัจจุบันก็ลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับก็หลวงพ่อแม้นนะครับแล้วก็ หลวงปู่อะไรนะหลวงปู่ยวงหรือเปล่าไม่แน่วัดหน้าต่างนอกวัดหน้าต่างในนะจะสร้างรักยมนะครับสองวัดนี้เขาจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจงอยู่ที่สืบทอดวิชาของหลวงพ่อจงนะครับอยู่อำเภอบางไทรนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เส้นไป อำเภอเสนาแล้วก็ไปสุพรรณบุรีนะครับถ้าใครผ่านขี่เส้นนั้นไปก็จะผ่านอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก่อนถึงนะก็จะเป็นวัดหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับซึ่งก็จะสร้างกุมารอยู่นะครับทุกวันนี้ ปัจจุบันกุมารดำของผมทั้งหมดนะครับทั้งกุมารดำกุมารทองนั้นผมก็ไปไว้ที่บ้านแม่ผมนะครับเอาไว้เฝ้าไร่เฝ้าเฝ้านาแล้วก็เฝ้าสวนนะครับแล้วก็เอาไปเฝ้าบ้านด้วยแล้วก็อยู่กับแม่นะครับแม่ผมอ่ะจากที่ไม่เชื่อนะก็เชื่อนะเขาจะรักกุมารของผมเหมือนลูกเลยนะครับผมก็เลยยกให้แม่เลี้ยงไปเลยนะครับผมมาอยู่ทางนี้ผม มีพระ นะคอยคุ้มครองอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้แม่เลี้ยงดูอยู่ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับกุมารดำนะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งปัจจุบันนี้หาได้ยากแล้วกุมารดำหลวงพ่อบุญส่งนะครับมันหลายปีแล้ว รุ่นแรกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ ยากหายากแล้วนะครับเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับ ส่วนผสมอะไรต่างๆที่นอกเหนือจากนี้ก็ล้วนแล้วน่ากลัวนะครับ ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปประสบการณ์กุมารดำนะครับยังไงใครชื่นชอบก็ไปหาไปบูชานะครับ อขอแนะนำนะครับก็คือว่าแนะนำให้ไปบูชาที่ออกจากวัดจริงๆนะครับอย่าบูชาผ่านทาง ไอเนี้ยอะไรช้อปปง Shopee อย่าไปสั่งอย่างนั้นนะครับถ้าชอบก็ไปตามวัดนะครับวัดที่เขาสร้างนะครับออกจากวัดจะดีกว่าแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าอาจารย์ที่สร้างนั้นจิตถึงไหมหรือว่าแกมีประวัติยังไงนะครับแกเด่นหรือว่าดังในด้านไหนนะครับก็ลองดูนะครับลองดูนะครับเผื่อใครชื่นชอบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็มีเรื่องอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณครับ